สวัสดีครับผม วันนี้มีรถไถ L4508 นะครับผมมา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว 4508 DI จดทะเบียนปี 53 นะครับ มาพร้อมกับตัวยางใหม่ 2 เส้นนะครับ เป็นตัวยางหน้านะครับผม แล้วก็เป็นตัวชุดดันหน้า ของตราช้างนะครับ ผานหลังเป็นผาน 6 นะครับผม ใบ 22 ตราช้างครับผม สีสันเดิมๆครับ เครื่องเดิมๆครับไม่เคยแกะครับ แล้วก็ไม่เคยตัดท่อนนะครับ สีสันเดิมๆครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ประกอบไปด้วยตัวชุดด้านหน้าผานหลัง 2 ชิ้นนะครับผม ราคาอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ พิกัดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สนใจแวะเข้ามาชมนะครับ มาลองขับได้เลยนะครับ ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเบอร์โทรนะครับ 0833705189 นะครับ เจ้าของขายเองครับตัวเนี้ย สภาพสวยมากครับตัวเนี้ย สนใจแวะเข้ามาชมมาลองขับได้ครับ สวัสดีครับ